สวัสดีจ้า สวัสดียามเช้าค่ะ มื้อนี้อยู่ทุ่งนาค่ะ อยู่ทุ่งนา อาจสงสัยว่าเรามานั่งทำอะไรนะคะ มานั่งหาเก็บผักจ้า มีคนรู้จักบ่เนาะว่าผักอีหยังนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งค่ะวันนี้มื้อนี้มาเก็บผักหยัง <laughs> มาดูมาดู นี่ผักที่ข่อยเว้าถึงจ้า มีให้เคยกินบ่รู้จักกันบ่นะคะ นี่ ผักขี้เขียด บางพื้นที่อีเอิ้นว่าผักแก่นขมนะคะ มันอีเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะ เป็นดังซีนะคะ แล้วเวลาเก็บก็ดูนะคะ นี่ มันจะมีอันก็เอิ้นอย่างนี้มีรากอยู่ตรงกลาง เนี่ย เราก็เอามีดนะคะ ตัดเอา ตรงที่อันเป็นศูนย์กลางเป็นรากนะคะ ตัด นี่ได้แล้ว มันคอยเอิ้นด่างนะคะ นี่ นี่ หนึ่งด่าง สันดิ เอาไปนึ่งกินหรือไปลวกกินนะคะ กับเจียว มันอีมีรสชาติขมหน่อยๆแต่ว่าบ่ขมหลายนะคะ แต่สำหรับสำหรับตัวเองนี่รู้สึกว่าแซ่บ มักหลายนะคะเอาไปกินกับเจียวอร่อยมากนะคะ วันนี้ได้บ่หลายค่ะค่ะจังห้ามานะคะ นี่เป็นยังไง มีให้เคยกินคอมเมนต์มาบอกได้เด้อจ้า รสชาติเป็นได้แซ่บบ่มักคือกันบ่นะคะ ใครที่ไม่เคยกินน่าจะพื้นที่นั้นน่าจะไม่มีนะคะ มันอีเกิดอยู่เอ่อ กลางทุ่งนาหลังจากที่เฮาเกี่ยวข้าวออกไปแล้วนะคะ ประมาณเดือนนี่แหละมกรากุมภานี่ค่ะ เขาอีเกิดนะคะ นี่ อร่อยแซ่บนะคะ จึ๊บนี่ ตรงที่มีฟางมีเฟียงนี่คุมอยู่นะคะ เขาจะเคี่ยวดีนะคะสีบแดง จังสีนะคะแซ่บดี มันยังไม่แก่นะคะ แล้วก็ใบสีใหญ่แดถ้าเกิดว่าอยู่กลางแดดไล่กะเป็นจังซี่ค่ะ ใบน้อยๆแดงๆนะคะ แล้วก็พยายามเลือกเอาที่มันอยู่ ข้างใน บังแดด เฟียงบังแดดซอยนะคะ เอาจังซี่ค่ะแซ่บ ต้องแยกดีๆนะคะ ระหว่างผักขี้เขียดกับนี่ ผักอีกอันหนึ่ง เป็นผักหรือเป็นหญ้าก็บ่รู้นะคะ แต่ไอตัวนี้ เฮาสิบ่นิยมกินนะคะ แต่ใบนะจะคล้ายกันมาก คล้ายกันนะคะ เลือกดีๆนะคะ นี่ แล้วก็มีลักษณะเป็นด่างเป็นหยังคือกันเป๊ะนะคะ กับผักขี้เขียด ผักขี้เขียดจะใบบางกว่านะคะ ใบบางๆ แต่ไอ้เจ้าเนี่ย หญ้าหรือยังคะ ใบจะหนากว่านะคะ ก้านลำต้นมันยังก็สิใหญ่กว่าแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่ามันก็มีต้นน้อยนะคะ บางทีก็อีแยกบ่ออกแบบนี้ค่ะ นี่ จะเหมือนกับผักขี้เขียดเลยนะคะ คล้ายกันมาก แยกให้ออกนะจ๊ะ ดู นี่ ดูนะคะ ดู นี่ ใหญ่เลย ได้เยอะพอประมาณละค่ะ กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ลากันแค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบายจ้า